ค่ะสำหรับการจัดงานแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะอยากให้พูดถึงรายละเอียดหน่อยค่ะ
เชิญท่านนายก
อ้าวครับก็ขอ ขอบคุณสื่อมวลชนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะฮะที่มาร่วมงานแถลงข่าววันนี้ ดีใจแล้วก็ย้อนกลับมาหยุดไปประมาณ สามสี่ ปีนะฮะเพราะโรคโควิด นะฮะแล้วก็ มันก็อันตรายเหมือนกันนะฮะ ก็ดีนะฮะเรามาเจอกันแล้วประเทศก็ตอนนี้ก็เปิดเปิดประเทศใหม่ นะฮะคุณประยุทธ์เขา คงจะเห็นเศรษฐกิจมันล่มอ่ะ มันแย่ ครับถ้า พี่ๆน้องๆ เพื่อนสื่อมวลชนร่วมกัน มา จัดงานกันก็ดีใจดีใจมากครับถ้ามีอะไรถามถามได้นะครับก็ยินดีนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับว่าสื่อทั้งหมดที่มาวันนี้ นะฮะจะ มาทำข่าวมามาประชาสัมพันธ์ข่าว ขอบคุณมากครับ
ค่ะในเรื่องของมาตรการที่เราจะจัดงานในปีนี้ค่ะเรามีมาตรการอะไรที่เข้มเข้มงวดมั่งไหมคะ
โทษนะน้องที่ไม่ค่อยได้ยินมัน
ก็ มาตรการมีการตรวจ เอ ที เค นะครับทุกทุกท่านและในวันนี้มีรายงานผลว่า
เออใช่
มีผู้ติดเชื้อโควิด
มี
สิบเก้า หนึ่งหนึ่งท่าน
อ่าฮะ
แล้วก็ทาง
ให้กลับไปแล้ว
ให้กลับไปแล้วครับ
ให้กลับไปแล้ว
แล้วก็วันงาน
เราก็จะตรวจ
ก็มีการตรวจเช่นกัน
กับ มาตรการอันนี้เราก็ต้องเข้มงวดฮะเพราะว่าผมก็เป็นห่วง อ่าไม่ใช่ว่าคนหนึ่งมาแพร่เชื้ออีกสิบคนสิบคนก็แพร่เชื้อไปสิบคนไปเรื่อยๆนะฮะ ไอ้งานจะจัดมันก็ต้องจัด นะครับแล้วก็ ต้องระวังกันนิดนึงป้องกันป้องกันหน่อยหนึ่งนะฮะ
อยากให้พูดถึงในเรื่องของวันนี้นางมณีเมขลาของเราที่เรามีการเปิดตัวค่ะในวันแถลงข่าวก็อลังการขนาดนี้แล้วในวันจริงอะค่ะวันประกาศรางวัลจะ มีอะไรที่เป็นพิเศษมากกว่านี้อีกไหมคะ
เอ่อ
มีพิเศษแน่นอนครับ
อันนี้เป็นที่ที่มันประกาศข้างบนนี่เป็นรางวัลมหาชนใช่ไหมครับ
ครับรางวัลมหาชน
เป็นรางวัลมหาชนนะฮะน้องเอ่อ ชายนำหญิงนำรางวัลมหาชนแล้วก็มีรางวัลที่จะมอบให้กับแต่ละช่องป่ะ
แต่ละช่อง
แต่ละช่องนะฮะช่องทีวีช่องไหนมีละครมาก นะฮะเราก็ ให้รางวัลกับพระเอกนางเอก คู่หนึ่ง อย่างช่องวันมีละครมากนะฮะเอ่อแล้วก็ช่องแกมมี่นะฮะ ต่างๆนานาที่เป็นเกี่ยวกับบันเทิงเกี่ยวกับดารานะฮะเราก็จะให้รางวัลแต่ละช่องแต่ละช่องนะฮะให้ให้รางวัลนะฮะให้รางวัลแต่ละช่องแต่ละช่องเป็นรางวัล เอ่อ เหมือนกับว่าแต่ละช่องมันมีอยู่ประมาณที่มีฝ่ายฝ่ายดาราละครทีวีอยู่ก็ได้เจ็ดแปดช่องนะฮะเพราะว่ามันมากขึ้นอยู่นี้วิวัฒนาการโซเชียลมันก็เป็นทีวีฟรีฟรีทีวีและนับนับว่าเป็นฟรีทีวีแต่ละช่องเหมือนกันนะฮะ
อยากให้พูดถึงนางมณีเมขลาในวันนี้หน่อยค่ะทำไมถึงมาลงตัวที่น้องพิงกี้
ก็
นางมณีเมขลาในวันนี้ค่ะทำไมถึงมาลงตัวที่น้องพิงกี้คะ
ครับผม
อะไร
คือเป็นเป็นความเหมาะสมนะครับทั้งความสามารถการแสดงการเต้น
อ่าใช่ครับรวมๆ
ตลอดจนหน้าของน้องคุณคุณพิงกี้นะ
มันเป็นรางวัลรางวัลที่เรามอบให้เป็นรางวัลอิสระ
ภาคอิสระ
อิสระนะฮะไม่ไม่ไม่กำหนดอะไรแต่ว่าเรามอบให้นี่ครับพวกผู้ผู้ที่เด่นผู้ที่ดังนะฮะดารานำชายหญิงนะครับเอ่ออย่างแต่ละช่องก็มีพระเอกนางเอกอยู่แล้วหลายหลายคนนะครับเราก็เลือกมาคนหนึ่งนางเอกก็เลือกมาคนหนึ่งช่องหนึ่งก็ก็ก็มีพระเอกนางเอกอ่าช่องวันช่องแกมมี่ช่องไทยรัฐอะไรอย่างนี้ฮะเอ่ออมรินทร์อีกช่องหนึ่งก็ถือว่ามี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 ละครมากนะครับก็เราก็ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเรายกย่องดารานักแสดงนะฮะให้เขามีความปลื้มใจและกำลังใจกำลังขวัญในการทำงานต่อไปนะครับ
โอเคค่ะ น้องพิงกี้คะอยากให้พูดปิดท้ายหน่อยเนาะในเรื่องของวันที่ยี่สิบที่เราจะจัดงานแล้ว ปิดท้ายหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็วันนี้จริงๆได้รับเกียรติให้ให้มาเป็นนางเมขลานะคะก็
ตัวแทน
ถือเป็นตัวแทนนักแสดงแล้วกันค่ะ จากทั้งหมดที่ไม่เป็นไรค่ะพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพูดดังได้หนูพูดดังนะก็เดี๋ยววันนั้นน่าจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าเป็นรางวัลที่กลับมาอีกครั้งเป็นมณีเมขลาแล้วกันนะคะ ถือว่าวันนี้ได้ได้รับเกียรติแล้วก็ทรงเกียรติมากเพราะว่าชุดเนี่ยใส่ยากมากแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทางพี่มณีเมขลาคณะกรรมการ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆนะคะ ที่ได้ให้สาวีมาเป็นตัวแทนดาราแล้วกันนะคะ ก็ยังไงวันที่ประกาศผลก็ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงหลายท่านนะคะ ที่ที่จะได้รับรางวัลก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้มีรางวัลแบบนี้ไปยาวๆเลยค่ะ
คือคือจริงๆฮะดารานักแสดงเนี่ยมันมีเยอะมันมีเยอะมากๆนับนับไม่ถ้วนนะฮะดังนั้นไอการที่ให้รางวัลคนละรางวัลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เอ่อยากเย็นอะไรเราต้องยกย่องกับคนที่เพราะนักแสดงแต่ละคนมันก็มีความสามารถทั้งนั้นน่ะนะฮะสามารถหมดแบบมีเป็นห้าสิบร้อยคนเราให้รางวัลสักสิบคนก็ไม่เป็นไรนะให้รางวัลสักสิบคนไม่เป็นไรเพราะทีวีดิจิตอลโซเชียลมัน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 เยอะเยอะมากๆจำเป็นเราวิวัฒนาการเรื่องการมอบรางวัลนะวิวัฒนาการพัฒนาไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าให้รางวัลอยู่ตายตัวอยู่แค่นั้นนะครับครับ
เดี๋ยวพูดปิดท้ายหน่อยนะคะ ในเรื่องของเอ่อวันเวลาสถานที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วันเวลาสถานที่ เริ่มงาน สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สี่ทุ่ม เป็นงานกลางคืน
อ่า
ของ เอ่อ โทรคมนาโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ ชื่อเดิม ที โอ ที คือที่นี่นะครับ
ที่นี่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 ที่เดิม
ยี่สิบ สิงหาคม
บอกก่อนนะเรามีการตรวจ ที เค เราก็ต้องมาก่อนมามาก่อน
มีมีการตรวจ มาก่อนเวลา
มาก่อนเวลานิดหน่อยนะฮะเพราะว่ามันจะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือพร้อมพร้อมใจกันหน่อยนะฮะ
อ่ะเชิญเชิญน้องพลอยเชิญชวนประชาชนและก็สื่อมวลชนนะครับปิดท้าย
ก็มา สี่โมงกว่าก็น่าจะมาละ สี่โมงครึ่งสี่โมง
อ่า
ได้ค่ะ ก็งานก็จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ
อ่า
ก็เชิญชวนทุกท่านมาชมกันด้วยค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวอินเสิร์ตเลยค่ะ